เฮ้ยยังไงอ่ะ จริงๆวันนี้นะครับ ตั้งใจจะมานัดกับนุกกี้ไว้นะครับนัดกับนุกกี้ไว้ว่าจะมาทานข้าวที่นี่ที่ครัว คุณพงษ์แล้วก็ นี่มองไม่เห็นเลยแล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้ดังนั้น ใต้โต๊ะก็ไม่มีครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ ยังไงดีเอ่ย บี หนึ่ง อุ้ย
อุ้ย
ขอโทษนะคะ
อะไรคะ
ติดต่อเรื่องอะไรคะ
ไม่ได้มาติดต่อวูดดี้อ่ะ
นุกกี้อ่ะ
วูดดี้ทำอะไรผิดพลาดอ่ะ
นุกกี้อ่ะ
วูดดี้อ่ะผิดที่วูดดี้เลยอ่ะ
คุณถือตะหลิวมาทำไมคะ
ก็วูดดี้นะนุกกี้มาทำครัวไม่ใช่หรอ
ขอโทษนะคะนัดมาทานข้าว
จริงอ่ะ
แล้วแล้วอะไรเนี่ย
ก็
ไม่ได้ดู กาลเทศะ
ดูแล้วก็จริงๆนะนุกกี้ได้ยินว่ามาทำครัวนุกกี้ก็เลยแบบว่ามีชุดมีตรงตะหลงตะหลิวดูสิด้วยความที่ไม่ได้หืม
นางนวลซะด้วย
นางนวลซะด้วยเนี่ยเอาไว้ตบหน้าแปะบ้านโป่งด้วยเนี่ยสุดยอดเลยอะ
ไม่ ไม่คุณแต่งตัวทำไมอย่างนี้ทำไมคุณไม่ดูเวลาเวลาไม่ดูกาลเทศะ
ตัวเองอะอะไรอะ มากินข้าวที่นี่ภาคไหนเนี่ย
ขอโทษนะครับคือ สีอย่างเงี้ยสีสดใสแบบนี้นะครับ
ค่ะ
พัทยาทะเลดังนั้นก็ไปเที่ยวทะเลมา
ทะเล ทะเลสีอะไรบูดี้
ทะเลสีครามแต่ว่าเสื้อผ้ามันจะต้องได้ได้
เออ
feel ทะเลครับ
ตรงไหนอะ
ก็นี่ไงครับสีส้มๆสดๆอย่างเงี้ยก็คือทะเลไม่แต่ถามก่อนคุณคุณใส่ใส่ผ้าเพื่อนมาเพื่อ
ก็จะไปทำอาหารนะจะเป็นแดดจังกุมมา
เพื่อ แต่จังกึม
แดดจังกุมดูดีหน้าตาก็ให้นะเบลจะตายดูสิ
นะ
แม้กระทั่งตะหลิวฉันอยากย้ายยังขึ้นเลยอะคิดดูสังเกตเข้าไปในรู
เอออยากได้
มีอยากย้าย
ไม่เป็นการเป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยเป็นคนที่แบบทำครัวตลอดทำอาหาร
ตลอด
ตลอดแล้วก็
อร่อยมาก confirm
เก็บไว้ทานเองนะคะ
อะไรให้เก็บไปทานเองได้
ไม่ไม่คืออย่างนี้แต่งตัวมาทำไม ไม่ไม่
เอาถอดก็ได้อ่ะ
เอากะกะว่าจะมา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 เรียนทำอาหารหรอหรือยังไง
มา จะมาเรียนทำอาหารก็นึกว่าแบบว่ามาบอกว่าอะไรมาทำครัวทำครัวนุกกี้ก็แบบว่าก็เตรียมมาฉันก็แบบว่านึกว่าวูดดี้จะแบบว่าเป็นผีบ้านผีเรือนมาช่วย
ไม่ ขอโทษนะครับ มันคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับคือคนเรานี่นะครับเวลาอายุมากๆขึ้นเนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ย จะหย่อนยานไปหมดนะครับยกเว้นหูอย่างเดียวที่ตึงอยู่
จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ยานทั้งหมดอะนะมันก็มีส่วนอื่นที่ตึงด้วย
ว้า
แย่จัง
แย่จัง ก็ก็คือผิดคือผิดถอดเถอะถอดเถอะนะครับเพราะว่า
จริงเหรอ
อาหารมันจะต้องอร่อยนะครับแล้วก็สารร่างสารรูปแล้วก็อย่างคุณนี่คุณคงไม่สามารถทำอะไรให้ท่านผู้ชมทานได้
อะไรแม้กระทั่งตะหลิวนี่ยังผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนยากใหญ่อยากใหญ่ขึ้นเต็ม
อ่ะอย่างนี้ดีกว่า อยากย้ายไม่ใช่อยากย้าย
อยากใหญ่ขึ้นเต็มฉันอุตส่าห์หอบหิ้วมาจากฮ่องกงใช่นะ
อันนี้ครับเรียนเชิญนะครับถอด ผ้ากันเปื้อนออกนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชม
คุณผู้ชมเนี่ย อาจจะคิดไม่ถึงนะคะว่าแบบว่าหลังผ้ากันเปื้อนอันเนี้ย
มันมีอะไร
จะมีเจ้าหญิงอยู่
ไม่มีครับ
มีจริงๆมี
ผ้าคีริ้วห่อ ขี้ชัดๆเลยครับ
มีนะคะปิ๊ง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 
โอ้
เป็นไง ซินเดอเรลล่า
คน นึกว่าขี้
คนเห็นไหมสวย
ขออนุญาตวางตะหลิวขออนุญาตวางตะหลิวก่อนนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพบกับนุกกี้สุดซ่าค่ะ
แล้วก็วุฒิสุดน่ารัก
ใน Zaratree ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรที่นี่มาทำไมไม่ว่างไม่หลับไม่นอนหรือยังไงมาทำไมมาเพื่อ
อะไร ก็ ก็จะนอนนะจริงๆก็จะนอนแต่วูดดี้ปลุกมา พอปลุกมานุกกี้ก็เลยมาไง
ปล้ำ ปล้ำผีลุกปลุกผีตื่น
เออไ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 ออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมาจากพม่า
เหมือนนะ เหมือนปะไม่ก็สรุปว่าไหนๆก็มาผิดธีมแล้ว
อ่ะ
วูดดี้ก็พามากินข้าว
จริงๆคือไม่ผิดนะครับจริงๆคือเรานัดนัดนัดกับนุกกี้ไว้ว่าจะมาทานอาหารนะครับแล้วก็บังเอิญว่านุกกี้แบบ ด้วยความที่เป็นคนสวยนะครับแล้วก็มาเต็ม นุกกี้ฟังผิดคือหูตึงนะครับคิดว่าจะมาเรียนทำอาหารจริงๆแล้วคือเราจะมาทานอาหารที่ครัวลุงพงษ์ครัวคุณพงษ์นะครับที่ซอยห้วยใหญ่แต่ว่าคือด้วยความโอ้
อืม อืม ไปเถอะ ฉันเหมือนไหม
นึกว่า นึกว่าขอแขวด
ฝาแฝด
เออขอโทษนึกว่านึกว่าขอแขวด
ขวาแฝดขวาเฮ้ยกูชอบอ่ะแบบว่าเหมือนเดินแบบว่าเดินทอดน่องลงชายหาดอะไรประมาณเนี้ย
บรรยากาศที่กว้างขวางเนอะ
อ๋อใช้ได้อ่ะ
แบบแบบ open air มากๆเลย
โปรเจคเตอร์ก็มี
เอ
pool ก็มี
โปรเจคแต่
บาร์ก็มี
โปรเจคแต่
เตอร์
ขอบคุณครับนึกว่าลืม
ตลอดอ่ะ อุ้ยโคมไฟสวัสดีค่ะ
ไม่บางทีแก
น้ำไหลย้อย
ไม่บางที นุกกี้ครับบางทีการมีมารยาทเนี่ยมันก็ไม่ถึงขนาดต้องต้องไหว้โคมไฟนะที่รัก
อะไรคะ อ๋อเหรอ
มันเยอะไป
ไม่จริงๆอะที่บ้านสอนมาดีกุลสตรีไทยไง
ไม่ไม่แถวบ้านเรียกเยอะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหม
เห็นปะ ไม่เยอะนะเบาๆ
ต้องถึงขนาดสวัสดีโคมไฟเลยเหรอครับ
เออจริงๆเขาก็มี
มันมากไป
เขาก็มีมีชีวิตนะ สวัสดี เห็นปะ สวยปะ
เป็นคนเชื่อคนง่ายไง
สวยปะ
นี่เสียงเพลงไหม
วูดดี้จะทำงานบ้างไหมอะ การเวลาไม่ เอาไม่ใช่จะบอกว่าโคมไฟเขาเก๋นะ
เจ๋เนอะ
เก๋
ก็
เขาไว้ครอบวูดดี้
เพราะว่า
วูดดี้เป็นดักแด้
น่าเกลียด
น่าเกลียดหน้าวูดดี้เหมือนนะได้นะ มันยังแบบไม่ไม่เต็มวัยไงมันยังเจริญวัยไม่เต็มอ่ะ
ขอโทษนะครับ
เวลาดีๆก็อุ้ยพริ้วใช่นะจะกินไหมเนี่ยข้าวอ่ะวันเนี้ย
ไปบ้านโป่ง
ไปบ้านโป่ง
ทานข้าวกันเหรอ ไม่ทานได้ป่ะขอเป็นค็อกเทลขอเป็นอะไรก็ได้
ทำไม
whatever have alcohol น่ะ
อะไรตารอด
เอาอะไรก็ได้ทานข้าวก็ได้ดึงจูงมือนิดนึง
เอาข้าว